การมาเข้าเฝ้านั้นนะคะ เราจัดเครื่องประดับเรียบร้อยแล้ว ที่นี่อากาศกี่ฤดูนะคะแม่ส้ม
สามฤดู
สามฤดูเลยนะคะ ฤดูฝน
ร้อน
ฤดูร้อนและก็ฤดูหนาวนะคะ
ฤดูฤดูหนาว
ขณะนี้ฤดูหนาวค่ะ เพราะฉะนั้นหนาวและก็มีฝนร่วมด้วยใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายนั้นจึงต้องรีบทำ เครื่องสักการะต่างๆนะคะ ให้ประณีตแล้วก็ถวายความนอบน้อมค่ะ ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้าผู้เลิศ ด้วยเครื่องสักการะอันเลิศ อันประกอบด้วยดอกไม้นะคะ ผ้าไหมแพรพันต่างๆเหล่านี้ เพื่อเกื้อกูลต่อการรองรับพระธรรมคำสอน ด้วยจิตที่นอบน้อมอ่อนโยน อันเป็นจิตที่หยาบกระด้างมาก่อน แต่บัดนี้เมื่อได้มาเข้าเฝ้าพระธรรมคำสอนนั้น เป็นไปเพื่อความนอบน้อมอ่อนโยน เพื่อเป็นที่ตั้งของอธิศีล อธิจิต และก็อธิปัญญานะคะ เพื่ออะไร เพื่อแทงตลอดในอริยสัจสี่ เพื่อมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่ง เป็นเครื่องบูชาอันสูงสุด ขอเราทั้งหลายนั้นร่วมกันถวายเครื่องสักการะนะคะ อย่าให้แค่เราทั้งสามคนเลย ขอเทวดาพรหม ยมยักษ์ทั้งหลายและสรรพสัตว์ที่ร่วมรู้ร่วมเห็นได้ร่วมกันถวายเครื่องสักการะเหล่านี้ร่วมกันค่ะ เพื่อเป็นปัจจัยแก่ อนุปาทาปรินิพพานโดยง่ายโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ ขอความนอบน้อมทั้งสิ้นนี้จงเป็นปัจจัยอันยิ่งยวดแก่การแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลัน ขอขอสัตว์ทั้งปวงจงมีส่วนแห่งมหากุศลทั้งสิ้นนี้ อันมีมารดาบิดาญาติสาโลหิตทั้งสิ้น ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่ออนุปาทาปรินิพพานโดยง่ายโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ ขมานี้ค่ะ นิมนต์ท่านยืนยืน ยืน ยืนยืนทำ ค่ะ ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี กรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระรัตนตรัย ขอพระรัตนตรัยโปรดงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น เพื่อการสำรวมระวังในพระรัตนตรัยในกาลต่อไป ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี กรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในสัตว์สามสิบเอ็ดภพภูมิ ขอสัตว์สามสิบเอ็ดภพภูมิโปรดงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น เพื่อการสำรวมระวังในสัตว์สามสิบเอ็ดภพภูมิในกาลต่อไป อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ค่ะ นี่ค่ะเราก็คงจะต้องลาจากจุดนี้ไปเพื่อไปเข้าเฝ้าณพระคันธกุฎีต่อค่ะ นี่นะคะที่ถ่ายไปวันนี้ธงของอินเดียไม่ได้สะบัดเนื่องจากว่ามีฝนและก็เป็น ไม่มีลมเลยค่ะ ความปรารถนาของผู้มีบุญทั้งหลายที่ตั้งเอาไว้หนึ่งอสงไขยยิ่งด้วยแสนกัปบ้างแสนกัปบ้างความปรารถนาเหล่านั้นได้ถึงความบริบูรณ์พร้อมแล้วค่ะเราทั้งหลายนั้นจะเข้าถึงความบริบูรณ์ได้ก็ได้การศึกษาพระสัทธรรมให้ยิ่งยวดให้งดงามทั้งในท่ามกลางในเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดด้วยการปฏิบัติตามให้ถูกต้องค่ะ ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้าผู้เลิศผู้ทรงเป็นดวงตาของโลกพระธรรมอันประเสริฐหมู่พระอริยสงฆ์อันเลิศอันเป็นหมู่ไม่มีหมู่ใดยิ่งไปกว่าด้วยเสียงกล่าวพระพุทธเจ้าค่ะ